โรงเรียนบ้านนาอุดม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี บ้านนาอุดม ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน แต่เก่าก็ชื่อว่าบ้านคำบก เพิ่นก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าบ้านนาอุดม ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศเด็กน้อยนักเรียนกำลังพักเที่ยงกัน นี่แหละครับ ภายในโรงเรียนของเพิ่น บ้านนาอุดม มาได้หลายทาง เส้นทางหนึ่งก็มาจากบ้านสามพร้าว เส้นทางหนึ่งคันมาจากบ้านหนองย่างหรือบ้านโคกสว่างนาดี แต่เส้นทางหนึ่งก็มาจากทางบ้านหนองเต่าดอนหายโศก หรือสิมาทางบ้านหวานใหญ่ มาได้หลายทางครับ อันนี้ก็รอบๆหน้าโรงเรียนของเพิ่น สี่แยกนี้ด้านขวามือออกไปทางบ้านหวานใหญ่ ตรงไปก็ไปทางบ้านสามพร้าว เลี้ยวซ้ายก็ไปทางบ้านหนองย่างหรือบ้านโคกสว่างนาดี มาได้หลายทางครับมาบ้านนาอุดม นี่ด้านนี้ด้านหลังนี่ก็ไปทางบ้านหนองเต่าดอนหายโศกหน้าโรงเรียน